สวัสดีครับ Bearzeed Cooking Show มาแล้วครับ วันนี้มากับเมนูข้าวผัดหมูสับสูตรของผมเองนะครับ เป็นสูตรง่ายๆที่ผมคิดขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะใช้วัตถุดิบอะไรในการทำบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ จากนั้นให้ใส่หมูบดลงไปครับ อันนี้หมูบดผมซื้อมาจาก supermarket นะครับ อ่า เราก็ขยี้หมูบดให้แตกตัวออกแบบนี้นะครับ จริงๆผมอยากได้ตะหลิวที่เป็นแบบ อืม พลาสติกที่เป็นดำๆอะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยหาซื้อไม่ได้เลย เพราะว่าบ้านเนี่ยอยู่ไกลจากห้างนะครับ ก็เลยมีตะหลิวไม้ติดอยู่ในครัว ก็เลยใช้ตะหลิวไม้ไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันก็จะใหญ่ๆมือนิดนึงนะ เวลาผัดมันก็จะไม่ได้สนุกเท่ากับตะหลิวพลาสติกสีดำแบบนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ใส่ไข่ไก่ลงไปนะ ใครที่อยากกินไข่ไก่สองฟองก็สามารถใส่สองฟองได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมกินไข่ไปสองฟองแล้วขอใส่ฟองเดียวแล้วกันนะครับ เราก็ทำการผัดคลุกเคล้าหมูกับไข่นะครับ ให้สุกนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ เป็นมะเขือเทศที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่หั่นไว้เป็นชิ้นๆแบบนี้ เอามาทำการผัดให้มะเขือเทศเนี่ยสุกนะครับ ผัดคั่วไปกับหมูแล้วก็ไข่แบบนี้เลย บอกว่ากลิ่นหมูเนี่ยหอมมากๆเลยนะครับ ขนาดยังไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยเนี่ยยังมีกลิ่นที่หอมขนาดนี้นะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่ข้าวสวยลงไป อันนี้ผมหุงข้าวไว้ประมาณสองวันแล้วนะครับ กินไม่หมดสักทีนะครับ แช่ตู้เย็นไว้ ผมก็เอามาเข้าไมโครเวฟแล้วก็เอามาทำเป็นข้าวผัดนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นข้าวหอมมะลินะครับ ก็เม็ดข้าวเนี่ยก็จะเรียงตัวสวยน่ากินนะครับ เหมาะมากๆเลยที่เอามาทำข้าวผัด โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปทำการปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส และซอสปรุงรสนะครับ อันนี้ปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะ แต่แนะนำว่าไม่ต้องปรุงรสจัดมากก็ได้นะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน จะบอกว่าต่อไปนี้นะครับ จะไม่ได้ใช้เตาแก๊สแล้วนะครับ เพราะว่าย้ายบ้านมาจะเป็นเตาไฟฟ้านะครับ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ให้ใส่กะหล่ำปีซอยลงไป กะหล่ำปีซอยนี้ผมซื้อมาจาก supermarket เหมือนกันนะครับ เขาซอยมาให้เสร็จเรียบร้อยเลย ขายเป็นถุงนะครับ ถุงละ ยี่สิบห้า บาทนะ อันนี้ผมก็ใช้ไปแค่ครึ่งถุงนะครับสำหรับเมนูนี้ โอเคครับ ผัดให้ตัว กะหล่ำปีเนี่ยนิ่มตัวลงนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เตรียมตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยครับ จะใช้ตะหลิวไม้ตักเสิร์ฟใส่จานก็ดูจะใหญ่ไปนะครับ ขอใช้เป็นช้อนแล้วกันนะครับ โอเค ตักมะเขือเทศราดไปบนข้างหน้า แล้วก็มีหมูสับด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆกับเมนูข้าวผัดหมูสับสไตล์หมีซีดนะครับ เป็นสูตรง่ายๆของผมเองนะครับ ที่มานำเสนอในวันนี้ มีใส่มะเขือเทศแล้วก็กะหล่ำปีซอยด้วย เพื่อนๆคนไหนดูคลิปจบแล้วลองทำตามดู ทำตามแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ เป็นเมนูง่ายๆที่อร่อยเด็ดมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบฝากกดติดตามช่อง Bearzeed Cooking Show เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเพื่อนๆสามารถรับชมคลิปต่างๆนะครับ จากในช่องของผมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ